นางฟ้าอุทัยเทวีผู้เลอโฉม ผิวผ่องดังจันทร์วันเพ็ญ อยู่ดีๆ ถูกสาปให้ไปอยู่ในท้องคางคก ทันทีที่รู้ นางโวยลั่นสวรรค์ โอ้ย เทวดา จะบ้าหรือ หน้าตาสวยขนาดนี้ ทำไมต้องมาอยู่ในตัวสัตว์ปากบวมเสียงแหบด้วยล่ะ เทวดายืนกอดอกตอบเสียงนิ่ง เพราะคนสมัยนี้มันไม่ได้ศรัทธาความงามหรือความดีหรอก มันศรัทธาคางคกที่พูดอะไรไปคนก็เชื่อหมด อุทัยเทวีหน้าเหวอ เทวดาพูดต่อ ลองดูสิ คางคกบอกว่าใต้ท้องมันมีเลขเด็ด คนก็แห่มาขูด คางคกบอกว่าฝนจะตก คนเชื่อมากกว่าพยากรณ์อากาศอีก เราถึงส่งเจ้าลงไปอยู่ในท้องคางคก เพราะถ้าเจ้าพูดจากนี้นั้น อย่างน้อยเขาอาจจะฟังเจ้าบ้าง ข้อคิด ยุคนี้ความดีต้องพูดผ่านร่างคางคก คนถึงจะหันมาฟัง เพราะบางคนไม่ได้แสวงหาความจริง แต่แค่อยากเชื่อสิ่งที่ฟังแล้วได้เลข